เริ่มกันนะครับ ทีละคน โดยจะเริ่มจากฝั่งของซัมเมอร์ก่อน
เออ
มีเวลาคนละ หนึ่ง นาที ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ
ก็คือ summer มันดีกว่าเพราะว่าการที่เราแบบอยู่ใน winter ใช่ไหมคะเราต้องเสียเงินซื้อเสื้อผ้าหนาๆมาปกคลุมร่างกายของเราค่ะ แล้วมันเสียดายเงินมากๆ เราต้องแบบซื้อฮีเตอร์ซื้ออะไร แล้วมันแบบมันไม่สามารถได้ อย่างเช่นแบบสัตว์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ไหมเราต้องไม่รบกวนเสื้อผ้าขนสัตว์เราต้องไปเบียดเบียน
ใช่ค่ะมันก็แบบก็เป็นการฆ่าสัตว์ในทางที่ผิด มันไม่ดีค่ะ ค่าใช้จ่ายอะไรอย่างนี้มันก็เยอะขึ้นสูงขึ้นเพราะว่าคนแบบมันก็ต้องแบบทำงานอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยค่ะ
ใส่สามสี่ตัวสี่ห้าชั้น
ใช่ใช่ แล้วมันก็ทำให้
โอ๊ยหมดเวลา
หมดเวลาครับ
คือน้องเนี่ยเขาจะพูดถึงประเด็นการที่ว่ามันต้องแต่งตัวหนาๆมันต้องเสียเงินเสียทอง
เอ อ
สิ้นเปลือง
ไปซื้อเสื้อผ้าสิ้นเปลืองแล้วว่า
เรื่องเงิน
และคนต่างประเทศต้องใส่เสื้อขนสัตว์
อ่า
มันต้องไปการเป็นเบียดเบียนสัตว์ต่างๆขนแกะขนแพะหนังจระเข้จระเข้ต่างๆมันดูแบบว่าไปเบียดเบียนสัตว์เกินไปอันนี้คือแบบเบาๆซอฟต์ๆแค่อันคนแรก
อ่าอ่า ฟังจากฝ่ายซัมเมอร์ไปแล้วเรามาฟังฝั่ง
ครับ
winter กันดูบ้าง
ใครดี
อ่ะมินนี่ครับ
มินนี่ก่อนลูกไป
ถ้ามินนี่พร้อมแล้วมีเวลาหนึ่งนาที เริ่มครับ
ก่อนที่จะพูดนะคะ ขอถามหน่อยว่า การที่อยู่ในฤดูร้อนเนี่ย มันก็ต้องเสียค่าบางอย่างด้วยนะคะ
ใช่อะไรคะ
ค่าแอร์ค่ะ
อ่า
อ่า สิ้นเปลืองเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ค่าแอร์อีก
ค่าแอร์
แล้วก็ค่าน้ำอีก
ถูกต้องค่ะ ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่า refrigerator
เออ yes
อ๋อ
yes
อ่ะหมดเวลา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 เขาก็โต้กลับมานะ
เมจิ
ว่ายังไง
เขาโต้มาว่าจริง ๆ แล้วมันก็มีค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายเหมือนกัน
ถูกต้องฝั่งนู้นอาจจะแค่เสื้อ
อืม
คุณไม่ต้องจ่ายค่าเสื้อแต่ว่าน้ำล่ะ
อืม
ค่าไฟล่ะ
ไฟ
แต่ฝั่งเราก็คือไง น้ำไฟไม่ต้องจ่าย เสื้อตัวเดียว
โอเค
ก็อยู่ละ
ถ้าพร้อมแล้วมีเวลาให้แก้ต่างอีกหนึ่งนาทีจากฝั่งซัมเมอร์ พร้อมแล้วเริ่มครับ
ก็คือถ้าบอกว่าเราต้องจ่ายค่าแอร์
เฮ้อ
ให้น้อง
เนี่ย
ให้น้องบ้างใจเย็น
คือว่า summer you sweat, right? You แปลว่า like you exercise, you get the exit แบบ
หนูก็พูดถูก
อะไรอะ มัน you you ได้ exercise ไง you ได้ sweat ออกมาไงแต่พอ you มา
อือฮึ
winter, you know you get to ski and stuff, right? But like you อะไม่ได้ sweat มันก็ไม่ได้แบบ burn calorie ขนาดนั้นที่ you ต้องการใช่ปะส่วน summer you have more motivation เพราะว่า you มี sunlight straight down เพื่อ you จะได้มีเวลาเพื่อมาทำอย่างอื่นที่ you ต้องการ อย่างเช่น ไปเล่นสกี ไปนั่ง beach ไปแบบ tan ตัวเอง อย่างตอนนี้ทุกคนก็ tanning นะคะ ก็เป็นแบบ trending right now สำหรับสั่งสำหรับแบบฝั่งอเมริกา
Yes.
อือฮึอือฮึ
ก็ ถามหน่อยสิคะว่า you คิดว่ายังไงถ้าสมมติว่า winter ก็คงไม่มีต่อไปแล้ว ถ้าสมมติโลกร้อน
เวลาครับหมดเวลา
ถูก
โอเค
อ่ะเมื่อกี้ได้ฟัง
ต้องสรุป
ว่าไง
จากน้องมาเรียบร้อยแล้ว เรามาฟังจากหัวหน้าทีม สรุปในสิ่งที่น้องพูดเมื่อกี้กันดีกว่า
ว่าไป
ครับผม
คือที่น้องที่น้องได้พูดไปเนี่ยผมว่าทุกคนเข้าใจกันหมดแล้วผมอาจจะขอเสริมนิด
ไม่
ไม่ไม่ไม่ขอ
นึง
ไม่อยากอยากฟังสรุป
ขอสรุปไอ้เอาสรุปแปลอีกที
คือจะสรุปอย่างนี้เลยละกันเนาะน้องเขาก็จะพูดว่าจริง
ว่า
ๆ แล้วเนี่ยในการที่น้องเขาบอกว่าอ่าในเรื่องของแฟชั่นในเรื่องของแฟชั่นเนี่ยใส่เสื้อใส่เสื้อแขนยาวได้ไหมต่างๆใช่ไหมทางนี้ใส่เสื้อแขนยาวได้แต่เป็นตาข่ายไง
เขาพูดตอนไหน
ตีความสิ
คำว่าตาข่ายทำไม
เป็นแบบเสื้อแบบบาง
คำว่าตาข่ายเนี่ยมันมันเขาพูดว่าอะไร
ภาษาอังกฤษที่ได้ยินมันคือคำว่าอะไร
ๆบางๆอ่ะ soft ๆใช่และในเรื่องการค่าน้ำค่าตรงนี้
พูดจริงๆนะเมจิอะเงยหน้ามองมึงแบบ
คือถ้าทางเนี้ยเสียค่าแอร์ทางนู้นเขาต้องเสียค่าฮีตเตอร์ถ้าทางนี้นะคือค่าน้ำไม่เสียนะเพราะว่าทางประเทศไทยเราอย่าลืมนะเรามีน้ำฝนเราลองน้ำฝนอาบโทษทีทางบ้านเราเราอยู่ต่างจังหวัดเรามีน้ำคลองเรามีน้ำคลองค่ะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งกูให้แปล
มึงแปลมึงแปลจากไหนนี่
นี่ไงแปลอยู่นี่
น้องพูดตอนไหนกูได้ยินคำว่าสกี
เออ
แล้วก็เวลาฤดูร้อนมีกิจกรรมให้เล่นไปเล่นสกีไป
sweat
ทำไม ฤดูร้อนไม่เล่นสกีค่ะใจเย็น
ฟังนะน้องเขาพูดว่า ปกติแล้วอ่ะคือถ้าเกิดเป็นหน้าร้อนเนี่ยเขาจะสามารถแบบเอ็กซ์ไซส์มีเหงื่อออกได้มันก็จะสามารถ burn แคลอรี่ได้
สุขภาพดีกว่า healthy
ไปอาบแดดไป beach beach มี beach อยู่
เออบีบีด
อ่าใช่
มี beach ด้วย
เออ
มึงได้ยินคำเดียวเลยทั้งหมดที่ร้อยคำที่พูดมา
เออ
ก็กูรู้จัก beach อันเดียวอะ
ทีมนี้ถ้าแพ้แพ้พวกคนนะ
แพ้ใช่จริง
แต่ว่าเสริมดีนะ
อ่ะเสริมอ่ะเสริมต่อ
เติมดี
เสริมดีว่าก็
อ่ะเสริมเสริมต่อ
อาบเราลองน้ำฝนอาบได้เราคนไทย
อ่า
เรากระโดดน้ำคลองได้เราไม่จำเป็นต้องเสียค่าน้ำทุกวันนี้เราลองน้ำฝนเราประหยัด
คลองไหนแสนแสบเหรอ
ไม่แสนแสบคลององอ่าง ทำไม สวยงามขององอ่างสวยงามมากอะไรเอ่ย
กูไม่เป็นไรหรอกแต่มึงน่าจะเป็น
ทำไมล่ะก็เรามีคลองมีอะไรเยอะแยะบ้านเรามีน้ำฝนมีอะไรใช่ไหมได้แฟชั่นเสื้อผ้าแขนยาวใส่ได้เป็นบางๆ
เออ
ยังไม่จบกับแฟชั่นเลย
ยังไม่จบเอออยากเถียงอยากเถียง
อืมอ่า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 
โอเค
อ่ะเขาพูดถึงเรื่อง exercise เข้ามาเมื่อกี้ก็บอกว่าหน้าร้อนอาจจะแบบทำให้เราได้สุขภาพดีขึ้นมากกว่า
โอเค อ่า
เรามาฟังการโต้ตอบจากฝ่าย winter ซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายในหัวข้อนี้นะครับมีเวลาหนึ่งนาทีครับเชิญครับ
ค่ะ
โอเค ตอนคริสออกกำลังกายเนี่ย ต้องเข้ายิมใช่ไหม และยิมอ่ะ เปิดแอร์ไหม
ไม่ค่ะ
Yeah.
อยู่ข้างนอกวิ่งข้างนอกก็เหงื่อแตกได้
อ่ามี
แต่ขอ
ค่ะ
มีมี
เนี่ยพูดเลยอิม
คือตอน winter นะคะมีไม่มีหลาย exercise skiing อ่ะ skiing
เหงื่อไม่ออกค่ะ
แบบ snowboarding snowboarding
อืม
ฮะ
ไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่
แล้วแล้ว sweat ไหมเหงื่อออกไหม
summer ไม่เหงื่อออกด้วยก็คือดีเพราะ
อ๋ออ๋อ
doesn't have to waste water
แต่มันก็สามารถ burn แคลอรี่ได้เหมือนกัน
ใช่ใช่
อ่
อ่า
และที่
า
ใช่
สำคัญนะคะก็คือคริสอ่ะเพิ่งบอกว่าคริสอยากไปสกี
Not only do
อ๋อ
ใช่คริสพูดผิดใช่
yeah
อ้าว
ค่ะ
คริสเพิ่งบอกว่าคริสอยากไปสกี
อ่า
โอ้ชีเซก่อนหน้านี้เหรอว้ายตายแล้ว
ใช่ค่ะ ก็แปลว่าคริสอ่ะก็ชอบ
ก็แปลว่าชอบ winter เหมือนกันค่ะ
โอ้
อ้าว
ยังไงดีอะ
อะไร ไม่ไม่
อุ๊บ
jet ski
โอ้ you you say jet ski
yeah jet
โอ้ว้าว
โอ้
ski not ski.
หัวหน้าทีมไม่ไหวเลยไปสอนไปสอนอะไร
ไม่ได้สอนอะไรเลย
ไปเซียมสอนอะไรเมื่อกี้
ไปเสียมสอนอะไร
No, I say example skiing.
มีอีกไหมครับมีอีกไหมครับ
เออ
หมดเวลาแล้วครับหมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้วอ่ะอ่ะ
อ่า กรรมการประกาศเลยค่ะรอบนี้
จริงๆแล้วนะครับก็เป็นการตัดสินใจที่ยากมากๆเพราะว่าทั้งสองฝั่งได้เสนอหัวข้อและเสนอประเด็นที่น่าสนใจมากๆแต่ว่าวันนี้ ขอตัดสินว่า ผู้ชนะของการดีเบตในวันนี้ คือฝ่าย Winter ครับ จริง ๆ จะบอกว่าจริง ๆ แล้วฝั่ง Summer เองก็มีข้อมูลที่ดีแต่ว่าผมพูดเลยว่าการสรุปนั้น
ข้อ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 เถียงดี ข้อเถียงดี
ทำลายทุกอย่าง การสรุปของหัวหน้าทีมนั้นทำให้ทุกอย่างที่เด็กๆสร้างมาพังทลายลง
กรรมการครับกรรมการ
ครับ
มีคนบ่นมีคน
อะไรเป็นป้ารัตนาเหรอ
เป็นอะไรครับ
ไม่ได้เป็นไรเลย
คุณพูดอะไรครับ
ครับผมไม่ได้ไม่มีอะไรครับ
ดีครับ มึงยังไม่พ้นเสื้อตาข่ายมึงเลยเนี่ย
ก็เถียงเก่งตามคอนเซปต์
เออ